ข้างนี้ก็ตัวล้อนำนะครับล้อนำตัวนี้มันโยกแล้วนะตัวนี้ครับจะต้องรื้อออกมาใหม่ รู้สึกว่าเนี่ยครับโยกเยอะครับ เราจะรื้อออกมาดูเนาะว่า มันเป็นยังไงนะครับถ้าไม่ได้ก็ต้อง ใช้ เชื่อมตายเลยครับตัวนี้นะ ครับก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ งานซ่อมครับวันนี้งานซ่อมรถนะรถเกี่ยวเล็กครับ ตัวนี้จะเปลี่ยน ลูกปืนนะเพราะว่ามันแตกหมดนะครับ ปืนโรลเลอร์เนาะ ตัวนี้นะครับ ที่มันแตกเราก็จะ ตอกออกแล้วก็ เปลี่ยนให้หมดนะครับตัวนี้ก็เริ่มโยก ไปหมดแล้วครับเนี่ย ตะกี้ไปทำงานมาก็คือ <laughs> รถไม่พร้อมนะครับถ้าเราเอาลงไปเกี่ยวแล้ว มันจะลำบากนะ ติดโคลนติดอะไร อย่างนี้ก็จะลำบากตัวเองนะครับ เมื่อก่อนเราก็ไม่รู้เนาะเมื่อก่อนก็คือ ทำไป เขาให้มายังไงก็ขับไปอย่างนั้นก็ยังไม่รู้นะครับเพราะว่า ไม่เคยนะ ส่วนไอ้ล้อแท็กนี่ก็คือเขาเปลี่ยนมาให้ข้างนึง เราก็แต่ข้างนี้ก็ไม่ขาดนะครับเนี่ย ข้างนี้ยังดีนะครับ แต่มีไอ้ข้างอีกข้างนึงนะเดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่นะครับอีกข้างนึงนี่ ขาดทะลุเลยครับเนี่ย นะ ขาดทะลุอยู่กลางนา เดินไม่ได้นะครับสภาพเขานี่คือเขาซ่อม มาเยอะแล้วครับเนี่ย มีน็อตมีอะไร มันก็น่าจะหลายปีครับตัวนี้น่าจะอยู่คู่กับรถละมั้งเนี่ย ก็เราซื้อต่อมาก็ซื้อรถเก่าเนาะก็ต้องมา รื้อออกให้หมดอย่างนี้นะครับเนี่ย ตอนนี้ก็ รื้ออย่างเดียวนะครับ รื้อออกก่อน ตัวไหนที่มันแตก ใช้ได้ก็คือใช้ตัวเก่าแต่ถ้าตัวไหนใช้ไม่ได้ก็จะ เปลี่ยนนะครับ ตอนนี้นายช่างกำลังจัดการรื้ออย่างเดียว ต้องโละออกให้หมดครับตัวนี้ หลาบแล้วนะ ถ้ารถไม่พร้อมนี่อย่าเอาไปลงนานะครับ มันไม่เหมือนงานไร่งานไร่นี่ซ่อมอยู่ยังไงก็ได้ครับแต่ถ้าว่างานนานี่ลุยตมอย่างเดียวนะ <laughs> มองไม่เห็นนะ <laughs> ต้องรื้อออกให้หมดครับ ตอนนี้ก็รอแค่แท็กยางนะครับแท็กยางนี่ก็คือ เขาส่งมาแล้วยังไม่ถึงนะครับก็จะรื้อรถไว้รอก่อนเนาะ รอว่า อะไรมันจะ มาถึงเมื่อไหร่ก็แค่ประกอบเข้าแค่นั้นครับ ก็จะ ดูว่า หาซื้อ ลูกปืนตัวนี้ครับลูกปืน roller แล้วก็แต่ก็สั่งใหม่มามันได้แค่3เนาะเพราะว่ามันแตกไปเยอะนะครับแตกไป4แล้ว ข้างนี้2อีก3ตัวนี้ก็ดูท่าแล้วจะไม่รอดสักตัวนะครับถ้า ก็ต้องได้ หาซื้ออะไรอีก ครับตอนนี้ก็ได้รื้อออกมาหมดแล้วนะตัวนี้นะครับ ตัวแท็กตัวนี้นะ ตัวไอ ตัวอะไรนะ roller นะ roller ตัวนี้ก็รื้อออกมา3-4ตัวนี้นะครับ ข้างนี้เอาออกให้หมดก่อนเนาะเดี๋ยวก็จะทำการล้างตัวนี้ครับล้างตัวนี้แล้วก็ หาไปหาดูอะไรเนาะเพราะว่าจะต้องซื้อลูกปืนใหม่นะครับ ข้างนี้ก็ตัว ล้อนำนะครับล้อนำตัวนี้มันโยกแล้วนะตัวนี้ครับจะต้องรื้อออกมาใหม่ รู้สึกว่าเนี่ยครับโยกเยอะครับ เราจะรื้อออกมาดูเนาะว่า มันเป็นยังไงนะครับถ้าไม่ได้ก็ต้อง ใช้ เชื่อมตายเลยครับตัวนี้นะ เดี๋ยวจะแกะออกมาดูนะครับ โอ้ นึกว่าจะออกยากนะครับทีเดียวออกเลยนะ
อีกนิดเดียว
อีกนิดเดียวครับ
<laughs>
เละเหมือนกัน
ไม่งั้นไม่เหลือ
ตัวนี้นะครับตัวนี้ก็ผอมหมดแล้วเนาะ
ปิวหมดเลย น้อยเดียว
เละตุ้มเป๊ะนะ แต่ ตัวนอกนี่ยังดูดีอยู่นะครับแต่ตัวในนี้ผอมหมดแล้วเนาะ ตัวนอกนี่ก็พอใช้ได้ครับ ตอนนี้ก็จะทำการพอกนะครับพอกขึ้นมา เพราะว่าเราล้างได้ล้างนะได้ล้างดูแล้วว่ามันหลวมเยอะแล้วครับเราจะพอกให้มันเป็น ให้มันแน่นขึ้นนะ นี่นะครับ ประกอบกับ หลังจากที่เชื่อมเรียบร้อยนะครับ มา ครับหลังจากที่เราเชื่อมตัวนั้นเรียบร้อยแล้วก็จะมา เปลี่ยนลูกปืน roller นะครับ เปลี่ยนลูกปืนตัวนี้ใหม่ เละครับตัวนี้ ครับก็หลังจากที่ซ่อมไปนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอะไรข้างในนะ ก็ค่ำแล้วนะครับก็คงจะไม่เสร็จ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องไปหาซื้อลูกปืนตัวนี้ครับ ซื้อเพิ่มนะเพราะว่ามันไม่พอนะครับ
หมุนไปเลยเปลี่ยน
ตัวนี้จะเป็นเบอร์ หาไม่เจอนะ
แสดงว่าคุ้ม
6004นะครับ ตัวนี้ จะเป็นลูกปืนเบอร์6004นี่จะเป็นตัวเก่าแตกหมดนะ ส่วนมากก็จะแตกหมดนะครับเละหมด ตัวนี้จะเป็น ข้างซ้ายนะครับข้างซ้าย ก็จะเป็น เส้นเก่าอยู่เนาะแต่ก็เส้นใหม่ก็ได้มาแล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวใหม่นะครับ เส้นใหม่ ตัวนี้จะเป็นข้างขวานะครับ แท็กใหม่เนาะ แท็กใหม่ สั่งซื้อมาจากอุบลนะครับเนี่ย ก็ต้องขอขอบคุณ เจ้าของรถเนาะ ที่เขาอุตส่าห์เสียเวลา <laughs> เสียเวลาไปซื้ออะไหล่ให้อีกเนาะ เพราะว่าสั่งที่นี่มันก็ไม่ได้นะครับ สั่งที่นี่มันจะเป็นเขตนี้มันจะไม่ค่อยมี ก็เลยต้องสั่งมาจากที่อุบลเนาะ ตอนนั้นเขาจะใช้เยอะครับ แล้วก็มีร้านอะไหล่ แต่เขตบ้านผมนี่ขนาดลูกปืนแตกนี่ต้องเลาะซื้อเป็นข้ามวันข้ามคืนเลยครับเนี่ย กว่าจะได้เนาะ มีครับ แต่ว่ามันไม่พอ แต่ละร้านนี่บางทีก็มีอยู่สองตลับสามตลับเงี้ยครับ ก็ต้องหาเลาะหาไปอย่างนั้นครับ กว่าจะได้ ตอนนี้ก็ได้ประกอบตัวนี้เรียบร้อยนะครับ ก็จะรอใส่ยางแท็กอย่างเดียวนะ ตอนนี้ก็จะประกอบนะครับ ประกอบกลับนะ
นิ้วเข้าไปก็ เออ
ของไม่ ของไม่
เอาอยู่ในครับ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวดิ ลองดูดิ เก็บไว้ยีดห้ามจะโกง เออ นี่แหละ
ครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ